สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKT Industry นะคะ วิดีโอวันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอรีวิว Pneumatic Knife Gate Valve ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัว Pneumatic Knife Gate Valve ตัวนี้นะคะ ลักษณะเป็นวาล์วใบมีด ติดตั้งกระบอกลมขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ลม ตัวบอดี้ทำมาจากวัสดุเหล็กทำสีและเคลือบสารกันสนิมอย่างดีค่ะ ในส่วนของหน้าแปลนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าแปลนแบบ 10K หรือ PN10 แข็งแรงทนทานค่ะ ในส่วนของใบมีดนะคะทำมาจากสแตนเลสซึ่งกันการเกิดสนิมได้เป็นอย่างดี เสริมกันซึมด้วยซีลต่างๆนะคะ เช่นซีลยาง NBR EPDM Teflon และ Metal to Metal Seal ค่ะ ในส่วนของหน้าแปลนนะคะ ทางเราก็จะมีหน้าแปลนให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ ส่วนในวิดีโอก็จะเป็นหน้าแปลนแบบหูกระต่ายค่ะ ในส่วนของตัวก้านยึดจับตัวใบมีดนะคะทำมาจากเหล็กหล่อหรือเหล็กคาร์บอนอย่างดีค่ะ เชื่อมต่อกับกระบอกลมด้านล่างอย่างแน่นหนานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอุปกรณ์โซเลนอยด์วาล์วเป็นตัวขับเคลื่อนกระบอกนะคะ มาพร้อมกับเกจวัดแรงดันช่องเสียบสายลมอย่างดีค่ะ สำหรับการใช้งานของ Pneumatic Knife Gate Valve ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับการใช้งานประเภทงานท่อน้ำ งานอุตสาหกรรม ผงแป้ง ผงปูน ท่อทิ้งกากต่างๆ ทรายและอื่นๆอีกมากมายค่ะ ในส่วนของการทำงานของ Night Gate นะคะ ผ่านการทดสอบการทำงานเปิดปิดวาล์วทุกตัว ทางคุณลูกค้านะคะ สามารถรับชมได้ในคลิปอื่นๆ ในวิดีโอถัดไปค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าได้ที่ทางเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ